เขียว สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนแจ้งสนิททางหลวงหมายเลข 23 ซึ่งตัดผ่านใจกลางตัวเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม หอชมเมืองรูปทรงโหวด ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่กลางเมืองร้อยเอ็ด โดยหอโหวดนี้ตั้งอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่มีความสูงรวม 101 เมตร หรือเทียบเท่าตึก 35 ชั้น หอชมเมืองรูปทรงโหวด ก่อสร้างขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว โดยได้รับการจัดสรรงบประมาณ 341 ล้านบาท โดยเริ่มก่อสร้าง เดือนกันยายน 2560 และเสร็จ เมื่อเดือนมีนาคม 2563 และเปิดให้เข้าชมเมื่อปลายเดือนธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ซึ่งหอโหวดนี้มีความสูง 101 เมตร ฐานล่างกว้าง 30 เมตร ยอดโหวดกว้าง 20 เมตร เป็น หอรูปทรงโหวด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ด วิว นี่ละขึ้นไปนี่ละมั้ย นี้เป็นทางขึ้นไปยังชั้น2ซึ่งเป็นทางเข้านะครับเป็นจุดจำหน่าย บัตรด้วยนะครับ บิวสแกนเลยบิว ให้เจนลงผู้เดียวก็ได้ไหม ครับจุดคัดกรองนะครับสำหรับใครที่มาคนเดียวก็ ควรสแกน QR Code ไทยชนะนะครับ ถ้ามาเป็นกลุ่มคณะหลายคนก็ ส่งตัวแทน จดบันทึกในสมุดเช็คอินแค่คนเดียวก็พอนะครับ นี่บรรยากาศภายใน ชั้น2นะครับ นี้เป็นจุดจำหน่ายบัตรนะครับ ครับจุดจำหน่ายบัตรนะครับซื้อบัตรแล้วครับ ครับซื้อบัตรได้รอบเที่ยง15นะครับตอนนี้ก็เที่ยงพอดีเหลือ15นาทีนะครับ ครับสำหรับค่าบัตรเข้าชมก็คนละ50 บาทนะครับ เด็กส่วนสูงไม่ถึง90 เซนก็เข้าชมฟรีนะครับ นักเรียนนักศึกษาก็40 บาท คนสูงอายุ 60-70 ปีก็40 บาทนะครับ ส่วนผู้สูงอายุอายุเกิน70 ปีก็ไม่ต้องซื้อบัตรนะครับ ช่วงรอขึ้นนะครับ
รอประตูปิดก่อนนะครับถึงสแกนต่อได้
ครับที่บัตรก็จะมี ให้สแกนเหมือนขึ้นรถไฟฟ้าเลยนะครับ
ลิฟต์มันจะไปจอดไหน
31ครับ
สกายวอล์กมันจะชั้นไหน
34ครับ
เราต้องเดิน
เดินขึ้นครับ
อ๋อ พร้อม
ครับก็ ลิฟต์ก็มาถึงชั้นที่31ซึ่งเป็นจุดชมวิวภายในอาคารนะครับ ที่จริงจุดชมวิวจะเริ่มตั้งแต่ชั้น28นะครับ28 29 30แต่3ชั้นนั้นเป็นฟิตเนสและร้านอาหารซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการนะครับก็ขึ้นมาที่ชั้น31ก่อนเลยครับ อันนี้เป็นวิวตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับข้างล่างก็คือศาลาว่าการจังหวัดซึ่งผมได้อาศัยเป็นที่จอดรถนะครับ ถนนแจ้งสนิทครับเมื่อกี้ ส่วนนี้คือบึงพลาญชัยนะครับ อันนี้คือพระใหญ่วัดบูรพาภิรามนะครับ เดี๋ยว สร้างเสร็จจะมี กระเช้าจากชั้น 34 ลงไปยังกลางบึงพลาญชัยเลยนะครับ นี่คือห้างบิ๊กซีร้อยเอ็ด นี่คือ เจดีย์มหา มงคลบัวนะครับ ซึ่งสร้างเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่หลวงตามหาบัวนะครับ
ประกาศสำหรับท่านใดลืมกล่องแว่นไว้ที่ชั้น 29 รบกวนติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เพื่อรับกล่องแว่นด้วยนะคะ ประกาศสำหรับท่าน
แบบอย่างนอนไปนอนตากแดด
ชั้นที่ 31 นี้ จะสามารถชมวิวในตัวอาคารได้ 360 องศาเลยนะครับ
คือถ่ายรูปตรงนี้ก่อนนะ ถ่ายรูปตรงนี้ให้มา
ไปเป็นน้ำหนาไปเลยก็ได้
หนึ่งสอง
ส่วนชั้นนี้เป็นชั้น 32 นะครับ ชั้นสำหรับเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็มีจุดชมวิวให้ด้วยนะครับ
เซลฟี่ตรงนี้แป๊บ เอาวิวดอกไม้ไม่เอาถังดับเพลิงนะพี่ ได้เลยน้องเล็กหน่อยเลย
ส่วนนี้เป็นชั้น 33 นะครับ เป็น ชั้นที่จัดแสดงนิทรรศการแต่ตอนนี้ยังไม่เปิด ใช้งานนะครับ แล้วก็จะขึ้นบันไดไปชั้น 34 เพื่อ
จึงขอความร่วมมือ
ชมวิวแบบ
ใช้เวลาในการ
outdoor 360 องศา แล้วก็เดินสกายวอล์กด้วยนะครับ
ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยค่ะ ขอความร่วมมือทุกท่าน เว้นระยะห่าง และสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ ประกาศ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ขอความร่วมมือทุกท่านเว้นระยะห่าง
สกายวอล์กดิว
และสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะ
ชั้น 34 นะครับ เป็นจุดชมวิวแบบ outdoor อนาคตจะมีกระเช้าจากชั้นนี้ลงไปกลางบึงด้วยครับ อันนี้คือสกายวอล์กนะครับ จากชั้น 34
ไม่ค่อยถอดรองเท้าเพิ่นนั่นคือจังบ่ถอด
บ่ใส่ของเพิ่นนะคะ
หลานๆไม่มีใครกล้าเดินนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ ต้องลองเดินดูซะหน่อยครับ สูงเกือบ100 เมตรเลยนะครับ ผมเคยเดินที่วัดเขาตะแบกแค่25 เมตร ผมก็ยังเสียวแล้ว
คือจังบ่มีเจ้าหน้าที่บ่นั่นเหรอ
แต่นี่เกือบ100 เมตรเลยนะครับ
เสียว เขียว เขียว
ประกาศ เนื่องจากในขณะนี้พื้นที่ชั้น 34 ในส่วนของสกายวอล์คและชั้น 35 ในส่วนของหอพระการเข้าชม โดยการให้ความต้อนรับท่านเด็ดขาดจึงขอความในความไม่สะดวกด้วยค่ะ ประกาศ เนื่องจากในขณะนี้พื้นที่ชั้น 34 ในส่วนของสกายวอล์คและชั้น 35 ในส่วนของหอพระ มีผู้เข้าชมจำนวน
เป็นจุดชมวิว outdoor นะครับ อนาคตจะมีกระเช้าลงไปยังกลางบึงพลาญชัยด้วยครับชั้นนี้
เนื่องจากในขณะนี้พื้นที่ชั้น 34 ในส่วนของสกายวอล์คและชั้น 35 ในส่วนของหอพระมีผู้เข้าชมจำนวนมาก จึงขอความร่วมมือทุกท่านใช้เวลาในการเข้าชม
นี้เราก็ขึ้นบันไดไปยังหอพระที่ชั้น 35 นะครับ เพื่อ กราบ สักการะ พระพุทธ มิ่งเมืองมงคลนะครับ ซึ่งเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับเนื่องจากเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะครับ เพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวเซลฟี่ท่าทางที่ไม่เหมาะสม จึงห้ามให้มีการถ่ายภาพข้างในนะครับ ซึ่งผมก็จะได้นำภาพ ตอนที่ท่านยังประดิษฐานอยู่ที่วัดกลางมิ่งเมือง ซึ่งเป็นพระอารามหลวงนะครับ มาให้ชมกัน ครับ นี่คือวัดกลางมิ่งเมืองนะครับ พระอารามหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ซึ่งผู้ว่าได้ทำพิธีอัญเชิญ จากวัดกลาง มาประดิษฐานที่หอพระที่ชั้น 35 พร้อมกับพระพุทธมิ่งเมืองมงคลเลยครับ และนี่คือ ภายในหอพระนะครับ ที่ชั้น 35 นะครับ
ไปลงสั้น29ว่าเดี๋ยวสิ สวนกับพวกขึ้นมา
ครับหลังจากสักการะพระพุทธมิ่งเมืองมงคลและก็พระบรมสารีริกธาตุเสร็จ ขาลงก็ต้องเดินลงบันไดไปที่ชั้น 29 นะครับ เพื่อไม่ให้ นักท่องเที่ยวปะปนกับ นักท่องเที่ยวขาขึ้นนะครับ เพื่อลดการแออัดนะครับ
มาดีกว่าสองสาวมาลงเร็ว
ลงทางนี้นะครับ
เกินยังเกินยัง
ยังครับได้อยู่ครับ
<laughs>
เชิญเลยนะคะ
นี่ก็คือชั้น 3 นะครับ ทางออกนะครับ
สำหรับผู้ที่ถือบัตรเข้าชมหอโหวดร้อยเอ็ด รอบเวลา 13 นาฬิกา
ที่ชั้น 3 จะมีจำหน่ายของที่ระลึกของดีจังหวัดร้อยเอ็ดให้นักท่องเที่ยวได้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้าน หรือไปฝากเพื่อนฝากญาติพี่น้องด้วยนะครับ พวงกุญแจรูปโบสถ์นะครับ เครื่องดนตรีประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ราคาถูก 20 บาทเท่านั้นนะครับ ทางลงจากชั้น 3 ไปยังชั้น 1 นะครับ เป็นทางเดินนอกอาคารเพื่อไม่ให้ นักท่องเที่ยว ขาลงกับขาขึ้นปะปนกันนะครับ เพื่อลดการแออัดกันนะครับ ครับก็เชิญชวนให้มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับ ยังมีของดีที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญให้ ท่านได้ท่องเที่ยวอีกหลายที่เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตาม และก็กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ